ตระกูลดาร์คครอบครัวที่โปรดปรานเรื่อง dark dark
เนสท์เล่ Extreme Dark Choc Fudge Brownie Cone หลังนี้แหละ มีของมาส่งค่ะ
เสียงของเขาสูงขึ้นสองโน้ตเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนจากไก่ที่กินเมื่อเช้า รู้ได้ไงล่ะครับ นั่นน่ะ ผมเอง
เทพ Who is he?
Nestle Extreme Dark Chocolate Fudge Brownie Cone บราวนี่ชิ้นใหญ่อัดแน่นอยู่เต็มโคน ราดด้วยช็อกโกแลตไซรัปตัวไอติม dark choc ก็เข้ม พร้อมเวเฟอร์โคนสุดกรอบ ปิดท้ายด้วยช็อกโกแลตนักเก็ต อร่อยมาก
อร่อยมาก
ครั้งใหม่ Nestle Extreme Dark Chocolate Fudge Brownie Cone อร่อยมาก
วิเคราะห์โฆษณาไอศกรีมเนสท์เล่ กลยุทธ์ทางการตลาด เนสท์เล่ทำการตลาดโดยการเปลี่ยนแนวโฆษณามาเป็นรูปแบบของหนังสั้น เพื่อสร้างสีสันให้กับโฆษณาและตัวผลิตภัณฑ์ แทนการโฆษณาแบบเดิมๆที่โปรโมตแต่ตัวสินค้า การเปลี่ยนแนวโฆษณามาเป็นโฆษณาหนังสั้นผ่านเรื่องราวของตัวละคร ทำให้หลายคนสนใจติดตามจนจบ ทำให้เกิดการอยากลองผลิตภัณฑ์ตามมามากขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อต้องการกระตุ้นคนดูผ่านหนังโฆษณาให้เกิดความอยากรู้อยากลองสินค้า การสร้างเรื่องราวให้ตัวสินค้าผ่านคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ จะกระตุ้นการรับรู้และจดจำแบรนด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Key Message
อร่อยมาก
Marketing Mix Product ผลิตภัณฑ์ไอศกรีมเนสท์เล่เป็นแบรนด์ที่ครองใจผู้บริโภคเป็นอันดับสองรองจากวอลล์ เนสท์เล่ได้ปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อให้สินค้าเข้าถึงผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งได้ปรับเปลี่ยนจากไอศกรีมช็อกโกแลตธรรมดาเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เพื่อเอาใจกลุ่มผู้บริโภค อีกทั้งเนสท์เล่ยังได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ อาทิเช่น ไอศกรีมโมจิวานิลาไข่เค็ม เนสท์เล่เอ็กซ์ตรีมนามะดาร์กช็อกโกแลตบราวนี่ และซูเปอร์ช็อกป๊อปที่มีความเข้มข้นมากกว่าเดิม Price เนสท์เล่เอ็กซ์ตรีมดาร์กช็อกโกแลตฟัดจ์บราวนี่โคน ขนาด แปดสิบ กรัม ราคา ยี่สิบห้า บาท ไอศกรีมโมจิวานิลาไข่เค็ม ขนาด สามสิบห้ากรัม ราคา ยี่สิบ บาท เนสท์เล่เอ็กซ์ตรีมนามะดาร์กช็อกโกแลตบราวนี่ ขนาด เจ็ดสิบ กรัม ราคา ยี่สิบห้า บาท และซุปเปอร์ช็อกป๊อป ขนาด ห้าสิบห้ากรัม ราคา สิบห้า บาท เพลส มีจำหน่ายตามห้างร้านชั้นนำและร้านค้าทั่วไป อาทิเช่น เซเว่นอีเลฟเว่น บิ๊กซี เทสโก้โลตัส และร้านค้าที่มีตู้ไอศกรีมเนสท์เล่ทั่วประเทศ โปรโมชั่น เนสท์เล่มีโปรโมชั่นไอศกรีมโมจิวานิลาไข่เค็มในราคาเพียง ยี่สิบ บาท ที่มีขายแบบลิมิเต็ดเฉพาะซีซั่นนี้ มีจำหน่ายถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น และยังสามารถซื้อไอศกรีมเนสท์เล่ผ่านแอปพลิเคชันของเซเว่นอีเลฟเว่นเดลิเวอรี่ได้แล้ววันนี้ อีกทั้งเนสท์เล่ยังมีกิจกรรมติวเข้มสำหรับน้องๆ นักเรียนนักศึกษาผ่านแอปพลิเคชัน เนสท์เล่สคูล เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบไม่ว่าจะเป็นการสอบ โอเน็ต แกท แพท เอส เอ ที บีแมท ไอ เจ เอส โอ เพื่อช่วยให้น้องๆ นักเรียนนักศึกษาได้เตรียมพร้อมกันอย่างสบายๆ